งานดราม่าแบบนี้น้องๆที่ช่างช่วยจะว่ายังไงไปฟังกันเลยครับ
สะใจครับผมก็สมน้ำหน้าทั้งที่รู้ก็ยังไปเป็นมือที่สามของเขาเนี่ยก็สมน้ำหน้าแล้วครับ
สงสารมากกว่าค่ะเพราะว่าความรักมันเลือกไม่ได้อะค่ะก็จะเตือนว่าเป็นมือที่สามมันมีแต่ความทุกข์อะค่ะ
สะใจค่ะอย่าไปทำเขาเลยถ้าเราโดนบ้างเราจะเจ็บ
สงสารค่ะเพราะว่าเพื่อนเป็นทุกข์อยู่ทางที่ดีก็คือควรจะ ให้สติเพื่อนอะไรกันแล้วก็ให้กำลังใจเขา
สะใจครับสะใจก่อนแล้วค่อยปลอบเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังครับ
รู้สึกสะใจค่ะเพราะว่าเป็นกิ๊กมันก็ไม่ถูกป่ะคะถ้าเกิดเจอครั้งแรกคือไม่ฟังก็ปล่อยเลยค่ะ
สะใจครับผมก็สะใจแล้วค่อยปลอบครับผม
สงสารครับเพราะว่าเพื่อนอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับว่าแบบไปเป็นมือที่สามของคนอื่นครับ
รู้สึกสงสารเพื่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนเราอ่ะโง่ไม่ทันเกมคนอื่นความรักนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนนะเนาะแต่ว่าถ้าเราตกไปเป็นมือที่สามของคนอื่นอย่างเงี้ยต้องถอยออกมาแล้วก็คือพยายามเตือนเพื่อนเธอไปทำครอบครัวของเขาพังอ่ะวันใดวันหนึ่งอ่ะเธอก็ต้องโดนแบบนั้นนะ
รักคืออะไร